พาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมความว้าวของหาดยงลิงที่จังหวัดตรังกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นชายหาดที่รวบรวมการพักผ่อนความหลากหลายในอย่างลงตัวเลยนะ แล้วก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึงที่ทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตรังค่ะ เขากำลังเปิดตัวให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้จักมากขึ้น รายละเอียดเว้นมันติดตามได้จากรายงานค่ะ
ทะเลตรังนอกจากหาดเจ้าไหมหาดปากเมงที่มีความสวยงามแล้ว ยังมีอีกหนึ่งหาดที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน นั่นคือหาดหยงหลิง ซึ่งชื่อหาดแห่งนี้มาจากภาษามลายูท้องถิ่น หยงแปลว่าแหลม และหลิงแปลว่ากะลาสีเรือ ว่ากันว่าเมื่อก่อนที่นี่จะเป็นเส้นทางล่องของเรือสำเภาจากเมืองปีนังลังกาวี เข้ามาบริเวณนี้เพื่อทำการค้าขายในจังหวัดต่างๆ ทางฝั่งอันดามันหาดหยงหลิงตั้งอยู่ในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมหน่วยที่ 2 หาดหยงหลิง ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ความสวยงามของหาดแห่งนี้ อยู่ที่หาดทรายรูปโค้งขนานไปกับทิวสนทะเลตลอดแนวชายหาด ทำให้บรรยากาศร่มรื่นและเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนชมวิวทิวทัศน์เป็นอย่างมาก และมีพื้นทรายที่ขาวละเอียดนุ่มเท้าเมื่อได้สัมผัส ส่วนน้ำทะเลมีสีเขียวสวยใสสุดชายหาดทางด้านเหนือเป็นที่ตั้งของเขาหยงหลิง เขาหินปูนที่มีรูปทรงแปลกตา มีหน้าผาสูงชันสลับกับต้นไม้น้อยใหญ่ที่ขึ้นแทรกอยู่ตามโขดหินต่างๆ ถือเป็นความงดงามที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์เอาไว้ ส่วนทางด้านใต้ของหาดหยงหลิงจะเชื่อมต่อกับหาดยาวของจังหวัดตรัง
นะครับตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้าไหมนะครับแต่ขยายมาเป็นหาดหยงหลิงหาดหยงหลิงเนี่ยผวนอีกทีก็เป็นหญิงหลงนะคือผู้หญิงเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องมนต์สะกดเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามัน รักธรรมชาติรักความสวยงามจนทำให้ผู้หญิงนั้นหลงไหลแต่ว่าคำว่าหยงหลิงจริงๆเนี่ยอาจจะบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นคล้ายๆมองไปคล้ายๆเรือใบเรือสำเภา นะเป็นเรือสำเภาที่นะครับที่อยู่ในตำนานของทะเลตรังนะเที่ยวได้ทั้งปีตรงนี้นะฮะไฮไลท์ที่เราเดินมาเนี่ยเราเดินป่ามาแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ทะลุนะครับถ้ำประมาณ100 เมตรเดินมาแล้วก็เจอชายหาดซึ่งมันจะเป็นความเรียกว่าความว้าว มีกิมมิคที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาเป็นเกือบ100 ปีแล้วล่ะที่เขาเที่ยวกันนะครับก็ยังมีมนต์เสน่ห์แล้วก็ยังมีเป็นมนต์สะกดสำหรับทุกท่านที่อยากจะมาเยือนครับ ตอนนี้ครับทางเราทำในนามสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวก็ติดต่อมาได้หรือเข้าไปที่นะครับ ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ และผู้ประกอบการทุกที่ก็มีนะครับเพียแพ็กเกจเที่ยวหยงหลิงอยู่แล้ว
และที่เห็นเป็นแพสีส้มตลอดแนวชายหาด นี่เป็นกองทัพปูทหารนับล้านล้านตัวที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เมื่อมาเที่ยวหาดหยงหลิง โดยจะพบปูทหารในช่วงที่น้ำทะเลลดลง ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถพบปูทหารได้ตลอดทั้งปี ยิ่งตรงกับช่วงวันขึ้น 12 ค่ำถึง 5 ค่ำซึ่งเป็นช่วงที่น้ำทะเลลดลงต่ำสุดช่วงเช้าและเย็นปูทหารจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวไม่มีนกมารบกวนประกอบกับมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ปูทหารจะออกมาอวดโฉมเดินหากินตามแนวชายหาดนอกจากนี้ปูทหารยังมีความคุ้นเคยน่ารักสามารถจับใส่ฝ่ามือเล่นได้จึงกลายเป็น Unseen สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนหาดหยงหลิงในช่วงน้ำลดเป็นอย่างมาก ความเป็น Amazing ของหาดหยงหลิงยังไม่หมดแค่นี้นักท่องเที่ยวสามารถเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ได้พัฒนาขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพื่อให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติและพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนระยะทาง 864 เมตรใช้เวลาในการเดินศึกษาธรรมชาติประมาณ 30 นาทีนักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้ธรรมชาติในป่าดิบชื้นหรือป่าฝนเขตร้อนซึ่งจัดเป็นประเภทไม้ผลัดใบเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์รวมทั้งมีคุณค่าและความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมากและที่ไม่ควรพลาดเมื่อนักท่องเที่ยวมาเดินศึกษาธรรมชาติที่หาดหยงหลิงต้องได้มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับต้นมะเดื่ออุทุมพรหรือภาคใต้เรียกว่าเดื่อน้ำที่ยืนโดดเด่นแผ่กิ่งก้านสาขาลำต้นคล้ายกับโอบกอดเราไว้เมื่อเดินต่อไปอีกระยะหนึ่งนักท่องเที่ยวจะได้พบกับเขาหยงหลิงที่มีโพรงถ้ำที่เมื่อเดินเข้าถ้ำแบบไม่ต้องใช้ไฟฉายส่องนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสถึงลมทะเลเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามาในถ้ำเป็นระยะระยะพร้อมกับเริ่มมีแสงสว่างเล็ดลอดเข้ามาในถ้ำไม่นานก็จะพบกับความเป็น Amazing เพราะนักท่องเที่ยวสามารถเดินผ่านทะลุถ้ำหยงหลิงออกไปสู่หน้าผาริมทะเลอีกด้านหนึ่งได้เหมือนทะลุมาอีกมิติหนึ่งจะพบกับหาดทรายสีขาวและน้ำทะเลใสเป็นเวิ้งและมีโขดหินเหมือนป้อมปราการโอบล้อมลานทรายไว้อย่างสวยงามมากนักท่องเที่ยวสามารถเดินวนรอบเขาหยงหลิงได้เฉพาะในช่วงเวลาน้ำลงเท่านั้นโดย 1 วันน้ำทะเลจะลดลงต่ำสุด 2 เวลาคือในช่วงเวลา 5 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาและในช่วงเย็นเวลา 15 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาจึงนับว่าเป็น Unseen และเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ในจังหวัดตรังโดยนักท่องเที่ยวสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานหรือไกด์นำทางที่เชี่ยวชาญพาไปลอดถ้ำได้
ในเพจอะค่ะไม่ค่อยมีคนมาแต่มันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอกับคนที่สวนทางมาเขาบอกว่าน้องฮึดนิดนึงพี่รออยู่เดินเข้าไปค่ะพี่แต่ว่าตอนแรกมันมืดมืดอย่างเงี้ยแต่พอออกพอแบบเจอทะเลแล้วก็คือแบบสวยสวยจริงค่ะ จริงๆสวยกว่าที่คิดเพราะว่าแบบมันเห็นตาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างทางมันจะแบบลมพัดเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาในถ้ำ
แต่ว่ามันมีกิมมิคตรงที่แบบพอเราเข้าไปปุ๊บเราเจอแสงเราเจอทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่แบบเออมันแปลกดีที่เราไม่เคยไปเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ำไปโอเคบางทีถ้ำปกติไปเราก็เจอน้ำตกบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้เราเจอทะเลเจอ
อืม
หินผาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาครั้งแรกประทับใจรู้สึกว่าเออคนแบบเมืองตรังเป็นแบบเมืองที่สงบอะค่ะแล้วก็แบบชาวบ้านร้านอาหารอะไรเงี้ยก็น่ารักแล้วก็แบบชอบวิธีแบบ เรื่อยๆไม่ต้องเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้พักผ่อนจริงๆ
นอกจากนี้ยังมีความว้าวที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติบนโขดหินริมชายหาดหยงหลิง ซึ่งเป็นที่อาศัยของหอยนางรมตัวเล็ก หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหอยตีบ หรือบางแห่งเรียกว่าหอยเจาะ ซึ่งเป็นหอยนางรมขนาดเล็กเกรด A ที่ไกด์ท้องถิ่นจะรู้ดีว่า หอยนางรมจะอยู่บริเวณไหนของโขดหิน และจะใช้ก้อนหินทุบเปลือกหอยให้แตกนำไปล้างน้ำทะเลก่อนกินสดๆ จะได้รสชาติเหมือนกินหอยนางรมทุกอย่างหวานนุ่มหนึบๆ โดยไม่ต้องมีเครื่องเคียงใดๆทำให้เป็นที่ถูกใจของนักท่องเที่ยว อีก Unseen หนึ่งในช่วงที่น้ำทะเลลดต่ำลง หากโอกาสดีนักท่องเที่ยวจะเห็นหนอนฉัตรทอง หรือหนอนผู้ฉัตรเกาะติดอยู่ในแอ่งน้ำบนโขดหินปะการังแข็งขนาดใหญ่ หนอนชนิดนี้เป็นสัตว์ทะเลขี้ตกใจ หากเข้าไปใกล้ๆ หรือไปโดนตัวหนอนจะหุบเกลียวสีลง และเมื่อรู้สึกปลอดภัยจะค่อยๆคลายเกลียวออกบานเป็นดอกไม้ ล่อแพลงก์ตอนให้เข้ามาติดกับดักเพื่อเป็นอาหาร เป็นการแต่งแต้มสีสันให้กับธรรมชาติ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก สำหรับหาดหยงหลิงนับเป็นความ Amazing ที่สวยงามตามธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง ที่มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เลือกพักผ่อนได้หลากหลาย ทั้งการลงเล่นน้ำพายเรือคายักชมวิวรอบเกาะ การเดินป่าชมเขาแบบใกล้ชิดธรรมชาติ และยังสามารถกางเต็นท์ค้างแรมได้อย่างปลอดภัย เพียงแค่นี้คงทำให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจได้ไม่ยาก หากจะมาเที่ยวเมืองตรัง หาดหยงหลิงต้องอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวอย่างแน่นอน บดินทร์พรหมสุขถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดตรัง
นี่ก็ถือว่าเป็นความสวยงามของหาดยงลิงที่จังหวัดตรังนะคะสวยงามมากนี่ต้องไปเที่ยวนะ
ใช่ค่ะ อืม มันนี่เจ้าว่าต้องหาวันเวลาพักร้อนนะไปลองไปพอเลยเกี่ยวเห็นเขากินหอยแบบสดๆอื้อหือน้ำลายใช่น้ำลายแตกเลย
อ่า มันฟินนะ เออโอเคเก็บความรู้สึกนั้นไว้แล้วก็ค่อยหาวันหยุดไปนะคะแต่ว่า
<laughs> ใช่ค่ะ